ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionBase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ละได้ละ
ตอนนี้เราจะเบิดห้องระเบิดห้องไหน ไอ ดี อี อีกสามสิบแปดลูก
มันมันมีสามห้องอะพี่สามสี่ห้องที่นัดเจอนะ
มันห้องหนึ่งใช้ใช้ใช้กี่ลูกวะตาแพท
เอ่อตรงนี้ห้องหนึ่ง
ถ้าเป็นประตูใช้เยอะกว่าครับ
ตัวเล็ก
ใช้ ไอ ดี อี ห้าสิบลูกเลยอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเป็น
เฮ้ย เสียง sniper
sniper หรือรถ
เอารถขึ้นมาให้แล้วครับ
รถโอ้โหว่าอยู่ เพราะว่าข้างบนเนี่ยที่ผมมองนะไม่มีใครนอกจากพวกเรา
อ่ะใครวางระเบิดครับ
เอาใครวางระเบิดครับ
ผมไปก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ซอมบี้ต่อ พี่บอลมาซอมบี้ให้หน่อย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่สองตัวเนี้ยไอ้สองบ้านเนี่ย
ไม่มีอะไรเหรอวะ
ไม่มีอะไรยิง
ละโอ้ช่างแม่งเหอะ
พี่พี่พี่ไม่มีใครวางระเบิดเหรอ
เอาเอารถลงเอารถลงไปก่อนได้ไหม
ตรงไหนมีที่นอนบ้างเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาระเบิดก่อน เดี๋ยวผมเอาระเบิดก่อน
ต้องต้องเอาระเบิดก่อนต้องเอาระเบิดก่อนบอลบอลบอล
เดี๋ยวเออเอา
หยิบระเบิดให้พร้อมครับผม
ดูฝั่งนู้นหน่อยดูฝั่งนู้นหน่อย
โอเค ใครจะเอาน้ำมันเอาเลย คิดว่าห้องไหนอ่ะจะมีของ
มีมีเสียงสไนนะ
ใช่ใช่ผมได้ยินมา
เชดเกิดจีห้าไว้
แบบ แหลกมากเลย
แต่ที่ผมมองอ่ะไม่เจอมันนะ
ผมว่าตรงนี้มีโฟกัสห้องเนี้ย
ห้องไหนครับ
ห้องข้างบนเนี่ย
ใครพูด Lavalin หรือว่า
ลาว
ลาวลินลาวลิน
โอเคครับ ตรงนี้เหรอ
เออ ถังน้ำมันยี่สิบถัง ไอ ดี อี หนึ่งลูกประมาณนั้นอ่ะสามสิบถังก็ได้ ไอ ดี อี ลูกเดียว
ไออีลูกเดียวนะ
วาง ไอ ดี อี สองลูกก็ได้
เอาออกก่อน
เอาถังน้ำมันลง
อ่ะตอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมีคนวิ่งมา
วางยัง
น้ำมันใช่ไหม
วางอะไรไป
จะวางน้ำมันอยู่
เจวางเลยพี่
โอเค
พี่เจมพี่เจม
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่
วางทีเดียวไม่ได้พี่ต้องวางทีละแกลลอน
เหรอ
อ้าวตายเลย อ้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ตายเลยเหรอ
ตายได้ไง
คือ
ตายครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตาย
ไปวันเรียบร้อย
ทำไมตาย
ร้อยเปอร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายครับ
พี่บอลน้องไม่ได้บอก ฝากเก็บเก้ามมด้วยกับกระสุนสามสิบนัด
วางที่ลูกนะ รอบที่ร้านนะ
วาง
เราทำหน้าที่ดี
วางทั่วๆพี่
I need sleeping.
พยายามดูระวังล็อกอินเขาด้วยนะครับ
อร่อยมกมกสำลีที่บอลอร่อยมาก
มันช่วยเพื่อนหน่อยว่า
หมอกลง
ช่วยอะไรครับ
บึ้มบ้านคนอยู่มาจี
บึ้มบ้านครับ
หก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ใครวิ่งมาที่สะพานครับ
ผมเองผมเองปูติโน่
โอเคนะจุดนะ
จุดเลย
ผมมีลางสังหรณ์ว่าบ้านเรามันแปลก
เอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ของแล้วครับ สะใจไหมหรือว่า
ก็สะใจไม่เอาของก็ได้
คือไฟมันสว่างมากผมอยู่บนยอดเขาผมยังเห็นอ่ะ ขนาดมีหมอก
คือยังไงก็ซ่อมยาวอ่ะ
ชิดเคไฟไหม้ข้างหลังที่มันไม่ได้มาเอาของนี่มันมาเผาบ้าน
อีอีกห้าเปอร์เซ็นต์
อีกห้าเปอร์เซ็นต์เอาเอาลอง
เฮ้ยผมตายตรงไหนวะเดี๋ยวผมหยิบของมา
โดนยิงเหรอแพท
กู ลาก
โดนซอมบี้งัด
สิบถังก็น่าจะได้แล้วมั้งได้ป่ะหนึ่ง
ลากซอมบี้ปุ๊บเด้ง ไปวันเลย
น้ำมันสิบถังพี่มา
ตะบอลตะบอลขึ้นขึ้นไปอยู่ข้างบนนั่นหน่อย
เยอะจังวะ
เออหันไปดูทางโน้นหน่อย
แต่ไม่เข้าเล่นตั้งนานอยู่แล้วครับ
วางใกล้ๆพี่
ไกลไหม ไป
ใครน่าเหยียบแลนด์ไมล์ตาย
บอลใครยิงใครยิง ใครยิงกัน
มีคนมาตรงโกดังอ่ะ
โกดังมีคนมาโกดังคุ้มกันทีมอื่น
เอายิงกันแล้ว
คนยิงคนยิงแล้ว
มีคนมาคนมาแล้ว
มันวิ่งไปทางบ้านครับ
ตะบอลตะบอลระวังทางนี้เออ
ไอ้เหี้ยล่วงเลย
เอา หนึ่ง
ที่เราไปหวันแล้วครับ
ชั้นในนะ
ขึ้นรถขึ้นรถออกมา
มันมาละ
พี่เราอยู่ในโกดังปะ
ผมอยู่บนป้อมเมื่อกี้มันยิงมาจากหลังโกดังอ่ะ
มีคนอยู่ที่รถ
จุดแล้วนะโฟกัสโฟกัสจุดโฟกัส
โฟกัสจุดเลย
เฮ้ย
ตายว่ะ
เฮ้ยทำไมมันยิงรัวอย่างงี้วะ
เฮ้ยผมตายว่ะผมโดนอะไรไม่รู้อ่ะ
เจ็ดที่
ผมยิงได้แล้วคนหนึ่ง มีมากี่คนครับ
ดูอยู่ครับดูอยู่ดูอยู่
ผมเห็นคนเดียวนะ
ผมไม่มี bandage ไม่มีอะไรเลยเออได้ละ เหลืออีกตั้งสามห้อง รถระเบิด
อะไรที่ไม่อะไรที่ไม่ใช้เนี่ยหยิบออกมาโยนพื้นเลยให้มันหายไปเลย เราต้องใจหมา
ใช่มันไม่เป็นทำกับเรามั่งอะ
Demolition